ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้ข้าเหลือผลึกศิลาสวรรค์แค่หนึ่งพันถ้าจะเข้าเขตสวรรค์ต้องใช้หนึ่งหมื่น เฉินเซี่ยงทันได้กล่าวจบเขาชำเลืองไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนว่ารับผู้ติดตามอย่างน้อยต้องเป็นเซียน หากเป็นโหมเซียนหรือเย่าเซียนต้องเป็นสตรีที่งดงามแต่หากเป็นเหรินเซียนรับเพศไม่จำกัด หากรับงานนี้จะสามารถอยู่ในเขตสวรรค์ได้เป็นเวลานานค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารที่พักผู้จ้างเป็นคนออกให้ทั้งหมด ใครกันที่ต้องการผู้ติดตามมากขนาดนี้ แถมเงื่อนไขยังน่าสนใจยิ่งแม้ไม่ต้องจ่ายผลึกศิลาสวรรค์ก็ยังเข้าเขตสวรรค์ได้ บางทีอาจได้ใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายออกจากตำหนักกระทิงสวรรค์พร้อมกับมันก็ได้เฉินเซี่ยงกล่าวในใจ เจ้าใช้ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงแปลงร่างเป็นสตรีที่งดงามแล้วเจ้าจะได้รับงานนี้ง่ายๆหลงเสวียอีหัวเราะขบขัน เฉินเซี่ยงอดครวญให้ข้าปลอมเป็นสตรีเนี่ยนะ น่าขยะแขยง ซูเหมยเหยาหยอกล้อเฉินเซี่ยงนางยิ้มพลางกล่าวข้าเองก็อยากเห็นเจ้าปลอมเป็นสตรีไปหลอกลวงบุรุษแค่คิดก็น่าสนใจแล้ว เฉินเซี่ยงแอบด่าทอทั้งคู่ก่อนจะบันทึกเอาที่อยู่ของผู้ว่าจ้างจากนั้นกลับออกจากหอคอยและมุ่งหน้าไปสถานที่ตามบันทึกเพื่อตามหาผู้ว่าจ้าง หลังจากไปถึงสถานที่ตามบันทึกมีผู้นำเฉินเซี่ยงไปยังห้องโถงเล็กแห่งหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือสถานที่แห่งนี้ดูไม่เหมือนสถานที่ของบุรุษเจ้าสำราญเพราะตามรายละเอียดของงานที่เขียนไว้ในประกาศผู้ว่าจ้างสมควรเป็นบุรุษมากกว่า เจ้ามาเป็นคนที่ห้าสิบแล้ว ก่อนหน้านี้ยังไม่มีผู้ใดผ่านเกณฑ์ยิ่งด้วยวันนี้เป็นวันสุดท้ายเหล่าผู้เยาว์ที่มาจึงมากหน้าหลายตาผู้นำทางกล่าวกับเฉินเซี่ยง ผู้ว่าจ้างรับผู้ติดตามไปกี่คนแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ตอนนี้ก็สองหากเจ้าผ่านก็เป็นสามผู้นำทางเป็นบุรุษหลังจากกล่าวจบมันก็ออกจากห้องโถงแห่งนั้นไป หลังจากรอไม่นานนักกลิ่นหอมสายหนึ่งก็ปรากฏเฉินเซี่ยงหันมองไปทางประตูก่อนจะพบสตรีผู้งดงามในชุดกระโปรงเขียวอ่อนเดินเข้ามาช้าๆนางดูสูงศักดิ์สง่างามกริยางดงามไร้เปรียบ เฉินเซี่ยงไม่อาจละสายตาไปจากนางแต่ไม่ใช่เพราะความงดงามของนางแต่นางเป็นคนที่เขารู้จัก อดีตผู้นำดินแดนดอกท้อศักดิ์สิทธิ์ ในอดีตเฉินเซี่ยงเคยขู่นางว่าจะนำบุตรสาวของนางมาเป็นบ่าว แต่นางและบุตรสาวมีความสัมพันธ์อันดีกับหลิวเมิ่งเอ๋อเป็นอย่างมาก นางและบุตรสาวอยู่ที่นี่เหรอ แต่ทั้งมารดาและบุตรสาวผู้งดงามราวกับบุปผาอย่างพวกนาง ย่อมทำให้บุรุษน้ำลายไหลเป็นทางห้าห้าหลงเสวียอีหัวเราะอย่างคลุมเครือ เมื่อครั้งที่อยู่ในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์มีผู้ก้าวมายังแดนสวรรค์หนึ่งในคนกลุ่มนั้นคือเหยาชูเหมยและบุตรสาว มู่เจียหลานทั้งสองยอมละทิ้งสถานะสูงส่งในดินแดนดอกท้อศักดิ์สิทธิ์เพื่อก้าวมายังแดนสวรรค์และดูเหมือนนางจะเลือกถูกเพราะยามนี้นางบรรลุเหรินเซียนขั้นสุดท้ายแล้ว การทดสอบของข้าไม่ยากนักข้าจะจู่โจมเจ้าสามกระบวนท่าข้าจะดูว่าเจ้าจะหลบได้หรือเปล่า จากนั้นให้เจ้าจู่โจมข้าสามกระบวนท่าข้าจะดูว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจะทำให้ข้าพึงพอใจหรือไม่ เหยาชูเหมยเผยรอยยิ้มเล็กน้อยแต่นั่นกลับงดงามและคงความสง่างามของนางไว้ไม่แปรเปลี่ยน จิตใจของเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งมั่นคงความงดงามและเสน่ห์ของนางยังไม่ได้ไปกว่าเมื่อก่อนยามนี้เขารู้ว่าตนเองกำลังถูกทดสอบ ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกทดสอบด้วยการยั่วยวนจากฮวาเซียงเว่ทำให้ยามนี้เขาไม่หวั่นไหว เขารู้ว่าเหยาชูเหมยจงใจหว่านเสน่ห์ เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยยามนี้เขาปลอมตัวเป็นผู้เยาว์ที่มีลักษณะท่าทางคล้ายบ่าวเชิญท่านลงมือเถอะ เหยาชูเหมยตกตะลึงนางจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่นางใช้เสน่ห์ของตนจนถึงขีดสุดแม้เป็นเหล่าเซียนจวินในแคว้นเซียนดอกท้อแววตาของคนเหล่านั้นยังต้องสั่นไหว แต่แววตาของผู้เยาว์ที่อยู่เบื้องหน้ากลับไม่สั่นไหวแม้แต่น้อยทั้งยังกล่าวคำที่ไม่รื่นหูด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเสน่ห์ของท่านใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอก เหยาชูเหมยประหลาดใจรอยยิ้มที่อ่อนโยนปรากฏขึ้นใบหน้าของนางแต่กลับทำให้รู้สึกราวกับสายลมหิมะที่หนาวเหน็บพัดพา และทันใดนั้นสตรีผู้มีกริยาอ่อนช้อยและงดงามอย่างนางกลับลงมืออย่างรวดเร็วราวกับแสง เฉินเซี่ยงที่เตรียมตัวอยู่ก่อนแล้วเร่งหลบฝ่ามือของนางแล้วสูดกลิ่นหอมที่แผ่ออกมาจากร่างกายของนางพลางกล่าวต่อเลย หากไม่เพราะนางเป็นสตรีที่ทรงพลัง นางย่อมไม่อาจขึ้นเป็นผู้นำดินแดนดอกท้อศักดิ์สิทธิ์ได้ ดังนั้นเมื่อนางสัมผัสได้ถึงการเกี้ยวพาจากผู้เยาว์เบื้องหน้าความโกรธภายในใจของนางจึงประตูสองเท้าที่งดงามราวกับดอกบัวของนางขยับเคลื่อนไหวราวกับภูตผี นางปรากฏกายขึ้นด้านหลังของเฉินเซี่ยงพร้อมกับซัดฝ่ามือเข้าใส่ เมื่อสัมผัสได้ถึงการจู่โจมในฉับพลันของนางเฉินเซี่ยงยังหลบได้ในช่วงเวลาที่คับขันกระทั่งทำให้ฝ่ามือของนางพลาดไป เมื่อฝ่ามือของนางพลาด นางจึงเปลี่ยนมาใช้ขาเตะเข้าใส่เฉินเซี่ยงแทน ด้วยที่เฉินเซี่ยงเป็นผู้มากประสบการณ์ในการในการต่อสู้เขาจึงอ่านทางการจู่โจมของนางออกทั้งหมดเมื่อฝ่ามือเมื่อครู่ของนางพลาดเขาจึงรู้ว่านางต้องเปลี่ยนมาเตะ และเมื่อเขาหลบได้เขาเร่งหันหลังกลับมาทันที ยามนี้นางอยู่ในท่าที่ยกขาสูงแม้ว่านางจะสวมกางเกงไว้แต่การที่ต้องเผชิญหน้ากับบุรุษเช่นนี้ย่อมทำให้นางอายจนหน้าแดง ยิ่งเห็นรอยยิ้มของเฉินเซี่ยงนางยิ่งก่นด่าในใจ นางรู้ว่าผู้เยาว์เบื้องหน้าจงใจให้เกิดเช่นนี้เพราะอยากเห็นนางเสียหน้า เจ้าผ่านการทดสอบแรกแล้วแต่หากเจ้าไม่ผ่านการทดสอบที่สองเจ้าก็เป็นผู้ติดตามของข้าไม่ได้นางเปลี่ยนสีหน้ากลับคืนสงบดังเดิมและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เจ้าเป็นเหรินเซียนขั้นแรกจริงๆงั้นหรือ นางกล่าวถามเพราะกลิ่นอายที่บุรุษเบื้องหน้าแผ่ออกมานั้นคือเหรินเซียน ใช่ เฉินเซี่ยงไม่ได้โกหกปราณของเขาเป็นเหรินเซียนแต่ร่างกายของเขาไม่ใช่ ดังนั้นหากผสานรวมทั้งสองสิ่งย่อมน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ถึงคราวเจ้าลงมือแล้ว เจ้าใช้ปราณเพื่อเคลื่อนไหวได้แต่ห้ามใช้ปราณจู่โจมนางกล่าวเตือนหากเจ้าไม่ทำตามกฎข้าจะตอบโต้เจ้าทันที แต่ขณะที่เฉินเซี่ยงจะลงมือกลับมีเงาร่างของสามคนปรากฏขึ้นเป็นสตรีหนึ่งและบุรุษอีกสองสตรีผู้นั้นงดงามและมีหน้าตาที่ละไม้คล้ายเหยาชูเหมยนางสวมชุดกระโปรงสีชมพูขับส่งให้นางดูน่ารักละเอียดอ่อน นางคือบุตรสาวของเหยาชูเหมยมู่เจียหลาน การที่คู่มารดาและบุตรสาวจะอยู่ด้วยกันนั้นเฉินเซี่ยงไม่ประหลาดใจแต่สิ่งที่เขาสงสัยคือเหตุใดเหยาชูเหมยจึงต้องการผู้ติดตาม บุรุษสองคนที่ติดตามมู่เจียหลานมานั้นเฉินเซี่ยงเดาว่าเป็นผู้ติดตามที่เพิ่งรับมาหากดูจากเสื้อผ้าที่พวกมันสวมใส่ดูเหมือนพวกมันจะเป็นคนรวย บุรุษสองคนนั้นเป็นเหรินเซียนขั้นสุดท้ายส่วนมู่เจียหลานเป็นเหรินเซียนขั้นกลางแม้พวกนางร่วมมืออาจไม่สามารถต่อกรกับบุรุษทั้งสองคนนั้นได้หลงเสวียอีตรวจสอบพลังของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว ปราณในร่างของพวกมันบริสุทธิ์มากพวกมันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทั่วไปสมควรเป็นผู้เยาว์ของตระกูลที่มีชื่อเสียงซูเหมยเหยากล่าว ท่านแม่เขาเป็นคนที่ท่านเพิ่งรับเหรอ เขาแข็งแกร่งหรือเปล่า มู่เจียหลานเผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนพลางมองสำรวจเฉินเซี่ยงไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้ใดตราบใดที่ไม่ใช่ศัตรูกับนาง นางจะปฏิบัติกับอีกฝ่ายอย่างสุภาพ ไม่เหมือนกับผู้เยาว์ทั้งสองคนที่ติดตามนางพวกมันดูเย่อหยิ่งจองหอง เขาเพิ่งผ่านการทดสอบแรกของข้ายังเหลือการทดสอบที่สอง คำกล่าวของเหยาชูเหมยทำให้มู่เจียหลายประหลาดใจแต่ผู้ที่ประหลาดใจยิ่งกว่าคือบุรุษสองคนนั้นแม้ลักษณะท่าทางของเฉินเซี่ยงจะดูธรรมดาสามัญแต่กลับแข็งแกร่ง แววตามู่เจียหลานเป็นเป็นประกาย นางยิ้มพลางกล่าวท่านแม่ ขนาดผู้ติดตามสองคนนี้ยังไม่ผ่านการทดสอบแรกของท่านคนผู้นี้ที่ดูเหมือนมีระดับพลังไม่สูงนักกลับผ่าน ชายชุดดำคนหนึ่งกล่าวปฏิเสธทันทีเพียงเพราะพวกข้าออมมือไว้เท่านั้น ด้วยอยู่ต่อหน้าของสตรีชายทั้งสองไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีแม้สิ่งที่มู่เจียนหลานกล่าวจะเป็นจริงก็ตาม ชายอีกคนหนึ่งก็เร่งกล่าวหรือจะให้พวกข้าเป็นคนทดสอบมัน เฉินเซี่ยงหัวเราะในใจเขาเองก็อยากจะสั่งสอนชายทั้งสองคนนี้เช่นกันแต่ขณะที่เขากำลังจะรับคำพวกมันเหยาชูเหมยกลับกล่าวไว้เสร็จการทดสอบรอบนี้ข้าจะพิจารณาอีกทีว่าเขาผ่านการทดสอบหรือเปล่า ด้วยเพราะเมื่อครู่เฉินเซี่ยงทำท่าทางเกี้ยวพานางทำให้นางไม่พอใจ การทดสอบรอบที่สองคือจู่โจมท่านแม่หากภายในสามกระบวนท่าจู่โจมโดนท่านก็ถือว่าผ่านใช่ไหม มู่เจียหลานหันมองผู้ติดตามของนางก่อนกล่าวอย่างนุ่มนวลท่านแม่ ข้าว่ายากเกินไปหลายวันมานี้ผู้คนที่มายังไม่ผ่านการทดสอบแรกเลยแล้วแบบนี้จะผ่านการทดสอบที่สองได้ยังไง หลายวันมานี้นางรำคาญผู้ติดตามของนางมาก ดังนั้นยามนี้นางจึงถือโอกาสถักถางอีกฝ่ายเพราะพวกมันไม่ผ่านการทดสอบแต่ด้วยพวกมันมีผู้หนุนหลังดีจึงถูกเลือก สีหน้าของพวกมันแปรเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ไม่กล่าวแต่เฉินเซี่ยงเห็นแววตาขุ่นเคืองที่พวกมันมองมู่เจียหลาน นางเองก็เห็นเช่นกัน แต่นางยังคงยิ้มและหวังให้พวกมันเกลียดนาง เมื่อเหยาชูเหมยเห็นบุตรสาวของตนจงใจยั่วยุอีกฝ่าย นางจึงขมวดคิ้วพลางกล่าวพวกเจ้าสงบใจบ้างไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่เพราะเห็นแก่หน้าบิดาข้าข้าก็ไม่อยากมาที่นี่หรอก ชายชุดดำกล่าวอย่างเย็นชาเดิมทีมันหวังตามตื้อมู่เจียหลานแต่มันคาดไม่ถึงว่านางจะถักถางมัน มันจึงโกรธ อย่าได้คิดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังในแดนสวรรค์ชั้นสิบแล้วจะทำตัวอวดเบ่งที่นี่ได้สำหรับเจ้ามันก็ไม่ต่างจากผู้เชี่ยวชาญทั่วไปเท่านั้นแหละชายชุดดำอีกคนกล่าวอย่างเย็นชา เหยาชูเหมยโกรธแค้นนางตะเบงเสียงในเมื่อไม่อยากอยู่ก็ไสหัวกลับไปต่อให้ไม่มีพวกเจ้าข้าเหยาชูเหมยก็ทำงานให้ลุล่วงได้ เดิมทีข้าก็ไม่ได้อยากได้พวกเจ้ามาเป็นผู้ติดตามแค่การทดสอบแรกของข้าพวกเจ้ายังไม่ผ่านหากไม่เพราะบิดาของพวกเจ้าฝากฝังข้าไม่มีทางลดตัวรับพวกเจ้าแน่ เฉินเซี่ยงจ้องมองฉากเบื้องหน้าอย่างรื่นรมเขาเข้าใจสถานการณ์ที่เหยาชูเหมยและมู่เจียหลานด้วยที่พวกนางสร้างคุณงามความดีไว้ด้วยการเพาะสร้างขุมกำลังในแดนสวรรค์ชั้นสิบพวกนางจึงได้ความสะดวกสบายในแดนสวรรค์ยิ่งด้วยเพราะที่พวกนางงดงามและทรงพลัง จึงทำให้มีบุรุษมาติดพันมากมาย แต่จากที่ชายทั้งสองกล่าวราวกับพวกมันจะบอกว่าในแคว้นเซียนดอกท้อมีสาวงามมากมายและนั่นเป็นเหตุผลให้เหยาชูเหมยโกรธแค้น เมื่อชายทั้งสองจากไปมู่เจียหลานสังเกตเห็นมารดามองตนด้วยสายตาตำหนิ นางจึงแลบลิ้นพลางกล่าวท่านแม่ท่านอย่าได้โกรธไปเลย พวกมันไร้ประโยชน์นอกจากพวกมันจะไม่ช่วยข้าแล้วพวกมันยังเอาแต่กินดื่มทั้งวันยามที่พวกมันไปพบสหายนิสัยไม่ดีพวกนั้นข้าก็ชักชวนข้าไปด้วย เหยาชูเหมยหันกล่าวกับเฉินเซี่ยงขายหน้าเจ้าแล้ว มาทดสอบรอบที่สองต่อเถิดถ้าเจ้าผ่านเจ้าจะได้รางวัลอย่างงามและรางวัลของพวกมันทั้งสองจะเป็นของเจ้าดูท่าแล้วเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าพวกมันทั้งสองคน มีผู้ติดตามแค่คนเดียวก็พอ ท่านแม่เองก็แข็งแกร่งยังมีอะไรต้องกลัว มู่เจียหลานยิ้มพลางกล่าว เตรียมรับมือข้าจะลงมือแล้วเฉินเซี่ยงกล่าว มู่เจียหลานเร่งถอยดวงตาที่งดงามของนางเป็นประกายและเฝ้าสังเกตการต่อสู้อย่างตั้งใจ ข้าให้เจ้าจู่โจมสามกระบวนท่าหากจู่โจมโดนข้าแค่ครั้งเดียวแม้จะเป็นเสื้อผ้าของข้าก็ถือว่าผ่าน ข้าจะหลบการจู่โจมของเจ้าและไม่ตอบโต้เหยาชูเหมยยืนห่างจากเฉินเซี่ยงระยะหนึ่งและทำมือให้สัญญาณเฉินเซี่ยงเข้าจู่โจม ระวังฝ่ามือ เฉินเซี่ยงขยับเคลื่อนไหวเงาร่างหายไปในพริบตาเขาไม่ได้ใช้พลังมิติแต่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวด้วยพลังกายผสานกับก้าวข้ามพิภพจนยากจะมองเห็น สิ่งที่มู่เจียหลานเห็นนั้นเหมือนเฉินเซี่ยงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ขณะลงมือเฉินเซี่ยงยังกล่าวเตือนเหยาชูเหมยแต่ด้วยทักษะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและพิสดารของเฉินเซี่ยงทำให้นางตกตะลึงทั้งยังไม่เหลือเวลาให้ขบคิดในจังหวะนั้นเฉินเซี่ยงเคลื่อนเข้าด้านหลังของนางและซัดฝ่ามือเข้าใส่ แต่ทักษะเคลื่อนไหวของนางก็ไม่ธรรมดา เมื่อมีประสบการณ์กับการเคลื่อนไหวของเฉินเซี่ยงในการทดสอบแรก นางจึงเร่งเคลื่อนไปด้านข้างเพื่อหลบแต่เฉินเซี่ยงดูราวกับจะรู้การเคลื่อนไหวของนางจึงเร่งเคลื่อนไหวดักทางจากนั้นใช้มือผลักข้างลำตัวของนางเพียงแต่มือของเขากลับบังเอิญสัมผัสเข้ากับหน้าอกของนางแทน เหยาชูเหมยอุทานด้วยความตกใจนางรู้สึกว่าหน้าอกของตนถูกบุรุษสัมผัสไม่รู้นานขนาดไหนแล้วที่บุรุษไม่ได้สัมผัสตัวนาง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ